ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1159 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าเกาะโชคชะตา ซึ่งเนื้อหานั้นเริ่มต้นมาเมื่อ 39 ปีก่อน ในตอนนั้นที่เกาะฮาจิโนสึนี่ก็ได้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น โดยที่ในตอนนั้นเหล่าโจรสลัดก็ได้เจอศพดอนมารอนในตอนที่เขานั้นตายไปแล้ว และพวกเขานั้นก็บอกนะดอนมารอนเนี่ยปกป้องเธอไว้ไม่ได้ และหลังจากนั้นพวกล็อกและก็ทั่วทั้งเกาะฮาจิโนสึก็ได้รับรู้นะว่าในตอนนี้แจ็คกี้ของพวกเขาเนี่ยเธอนั้นถูกลักพาตัวไปแล้ว และเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น โดยที่ในตอนนั้นจะได้เห็นภาพที่หวังจือเนี่ยกำลังนับเงินโดยที่ตาเป็นประกาย ส่วนกาเลโอซ่าและเหล่าโจรสลัดก็ต่างร้องไห้ที่แจ็คกี้นั้นถูกลักพาตัวไป ส่วนทางด้านโรเจอร์ที่รู้ข่าวนี้เนี่ยเขานั้นฉีกหนังสือพิมพ์ด้วยความโกรธจัดพร้อมกับบอกนะว่าเยี่ยมไปเลยเจ้าบ้านั่นแกมัวทำบ้าอะไรอยู่กันฮะฉันจะเป็นคนที่ฆ่าแกเอง ส่วนทางด้านลิลี่เนี่ยเขานั้นก็มือสั่นไม่ได้รู้เรื่องราวพวกนั้น ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีการบรรยายนะว่าในตอนที่แจ็คกี้นั้นหายตัวไปเนี่ยไม่มีการพบเบาะแสอะไรสักนิดเหล่าโจรสลัดนั้นต่างสั่นสะท้านด้วยความโกรธจัดและข่าวของแจ็คกี้นั้นก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลกซึ่งเหล่าผู้คนนั้นก็ต่างโศกเศร้าเสียใจแม้แต่รอยยิ้มนั้นก็ถูกลบหายไปในที่สุด และก็ได้มีการกล่าวกันนะว่าแม้แต่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็ได้หยุดชะงักไปหลายสัปดาห์ ตัดภาพไปที่กอดวาเล่หลังจากเหตุการณ์นั้น1 ปีซึ่งในตอนนั้นกาลิงเขานั้นได้กลับไปที่กอดวาเล่อีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นผู้หญิงผมแดงนั้นก็ดีใจมากที่เธอนั้นได้เจอกับกาลิงอีกครั้งพร้อมกับพูดออกมานะว่าเธอนั้นรู้อยู่แล้วนะว่ากาลิงเขานั้นจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งแน่ นี่แชมล็อกและก็แชงนี่คือพ่อของลูกๆยังไงล่ะกาลิงก็เลยบอกนะว่าพวกเขานั้นเป็นฝาแฝดที่น่ารักนะ สาวผมแดงก็ได้พูดนะว่าพวกเขานั้นเป็นลูกของคุณเขาลองและกาลิงอยู่กับฉันที่ก่อนนี่เถอะนะ กาลิงก็เลยตอบกลับไปนะว่าถ้าเกิดว่าฉันจะต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ยฉันก็คงจะไม่เลือกอยู่ที่นี่เพราะว่าเกาะแห่งนี้กำลังจะถูกลบให้หายไปยังไงล่ะ ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็สงสัยนะว่ากาลิงพูดอะไรกัน โดยที่ในตอนนั้นจะได้เห็นกองเรือทหารเรือมากมายนะฮะที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะวาเล่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกาลิงก็ได้พูดต่อนะว่าเขานั้นตัดสินใจแล้วฉันได้เลือกภรรยาที่คู่ควรกับฉันเอาไว้และถ้าเกิดว่าฉันนั้นชนะในการแข่งขันครั้งนี้ได้ก็ฉันก็จะเอาเธอมาเป็นของฉัน และหลังจากพูดจบกาลิงเขานั้นก็ได้ใช้ดาบแทงผู้หญิงคนนั้นจนล้มลงพร้อมกับสั่งให้เหล่าทหารเรือเนี่ยเริ่มการเตรียมพร้อมซะ และหลังจากนั้นทหารเรือเลยก็ได้เทียบท่าที่เกาะวาเล่ ซึ่งเหล่าประชาชนนั้นก็สงสัยนะว่าทหารเรือเนี่ยพวกเขานั้นมาทำไมกันหรือว่าจะมีคนร้ายอยู่ที่นี่หรือเปล่า รีบพาเด็กๆกลับเข้าบ้านซะ ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีการออกคำสั่งให้ใช้ลูกดอกยาสลบแล้วก็จับตัวคนที่ไม่ต่อต้านซะ ซึ่งในตอนนั้นมังกี้ดีดากอนเขานั้นก็ถามผู้บัญชาการนะว่ากลยุทธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันมีเป้าหมายเพื่ออะไรกัน แต่ผู้บัญชาการนั้นก็ได้บอกนะว่าทหารแกจะต้องฝึกอีก10 ปีกว่าที่แกนั้นจะได้มาถามคำถามนี้กับฉัน ว่าแต่เจ้าเด็กอูดีนี่มันเป็นใครกันเนี่ย ทหารอีกคนก็ได้บอกนะว่าขออภัยด้วยเจ้านี้ไม่ได้ถูกฝึกมาให้มีวินัยขนาดนั้น และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นชาวเมืองเนี่ยถูกยิงยาสลบใส่แล้วก็มีการเตือนนะว่าอย่าขัดขืนและพวกเราจะไม่ทำร้ายพวกคุณแต่ว่าชาวเมืองบางส่วนก็ได้วิ่งหนีส่วนดากอนเนี่ยก็ยังสงสัยนะว่าพวกเขานั้นเป็นเพียงแค่ชาวเมืองนะ แต่ว่าทหารอีกคนนึงก็บอกนะว่าไม่ต้องคิดเราไม่ต้องการความเห็นของนาย จงมุ่งเป้าไปที่ภารกิจซะ ซึ่งดากอนก็คิดในใจนะว่าไม่เป็นไร นี่ไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นตายซะหน่อย และดากอนก็บอกนะว่าถ้าเกิดพวกคุณนั้นยอมไม่ถูกจับฉันก็จะไม่ยิงใส่พวกนายแต่ว่าชาวเมืองนั้นก็ขัดขืนดากอนและก็ได้ยิงนะฮะ แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าในตอนนี้เนี่ยได้มีการใช้ระเบิดแก๊สเกิดขึ้น แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่เรื่องของส่งทาสโดยที่ในตอนนั้นจินนี่เนี่ยดูเหมือนเธอนั้นจะแอบฟังแล้วก็ขโมยบางอย่างมาจากห้องสื่อสารในเรือลำนั้นซึ่งดูเหมือนจินนี่และก็อีวานคอฟจะพยายามแพร่กระจายข่าวพวกนี้ออกไปแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยทาสบางคนก็บอกว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้พวกเรานั้นซวยไปด้วยไม่ใช่หรือไง อีวานคอฟก็เลยตะโกนใส่ว่าเจ้าพวกโง่พวกเรากำลังจะตายกันหมดแกรู้หรือเปล่าว่าเรือลำนี้เนี่ยมันกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนกัน คิดจริงๆหรือว่าโชคชะตาเนี่ยมันจะมาช่วยเหล่าผู้คนที่ไม่รู้คนสู้เนี่ย ซึ่งคุมารในตอนนั้นก็ได้นั่งยิ้มเพราะว่าเขานั้นรับรู้ทันทีนะว่าเสียงพวกนั้นมันคือเสียงที่มาจากเพื่อนของเขา ตัดภาพไปที่สำนักงานไซโฟโพลในตอนนั้นมอร์แกนก็ได้ไปที่นั่น โดยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถามว่าเขานี้อะไรอีกมอร์แกนก็ได้บอกนะว่าอย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลยพวกนายควรจะจ่ายเงินมาเพื่อปิดปากฉันนะพวกเจ้าหน้าที่ก็เลยสงสัยนะว่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเนี่ยไปได้ข้อมูลพวกนี้มาได้ไง ว่าแต่แกรู้ใช่ไหมว่าแกเนี่ยจะถูกลบให้หายไปตอนไหนก็ได้ มอร์แกนก็เลยบอกนะก็ลองดูสิฉันจะทำทุกวิถีทางข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันรั่วไหลออกไปให้ได้ แต่ภาพกลับไปที่เกาะฮาจิโรสึ ในตอนนี้กลุ่มล็อกนั้นได้รับรู้ว่าแจ็คกี้เธอนั้นอยู่ที่กอดวาเล่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยวังจือนั้นได้ออกอาการและก็ได้เหงื่อตกพร้อมกับพูดว่าฟังดูน่าสงสัยชะมัดแหล่งข้อมูลพวกนี้น่าเชื่อถือได้หรือเปล่าเธอ แต่ว่ากลุ่มล็อกก็พูดออกมานะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยรั่วไหลมาจากกองทัพเรือบางหน่วยเพราะฉะนั้นมาเชื่อถือได้แน่นอน พวกมังกรฟ้านั่นจะใช้เธอเป็นรางวัลในเกมของพวกมันแน่นะ ซึ่งหนวดเขานั้นตกใจเพราะเขาเนี่ยคิดว่าการล่ามนุษย์นั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือซะอีก ส่วนบิ๊กมัมก็ได้บอกนะพวกเขาน่ะดูเหมือนจะมีผลปีศาจด้วยนะไคโด นายก็อยากได้ผลปีศาจเหมือนกันไม่ใช่หรือไง ว่าแต่ผลปีศาจอันนี้เนี่ยมันเหมาะกับลูกของฉันชะมัด และหลังจากนั้นล็อกก็ได้ประกาศว่าพวกเขาจะไปช่วยแช็กกี้ที่เกาะวาเล่ ส่วนทางด้านกลุ่มโรเจอร์เนี่ยก็จะไปช่วยแช็กกี้เหมือนกันส่วนโรเจอร์เขานั้นบอกนะว่าจะต้องไปถึงให้เร็วกว่ากลุ่มล็อก และการไม่ได้รู้ว่าโรเจอร์นั้นจะไปที่นั่นเนี่ยเขานั้นก็เลยมุ่งหน้าไปที่เกาะวาเล่ทันทีเหมือนกัน และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นเรือคนยาวของฮารานเนี่ยมาขวางทางเรือของกลุ่มล็อกเอาไว้ โดยที่ฮารานนั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยถูกบอกมาให้หยุดใครก็ตามที่จะมาช่วยผู้หญิงคนนั้นนายรู้ใช่ไหมว่าการจมเรือเล็กๆแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเราเลยสักนิด เห็นตรงนั้นหรือเปล่า นั่นคือเรือคุ้มกันของรัฐบาลโลก แต่ว่าเราก็ตอบกลับไปนะว่านี่นายเนี่ยจะสะสมแต้มความดีเพื่อเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลโลกเนี่ยนะ นายประเมินพวกเราต่ำไป และสุดท้ายแล้วนายเนี่ยจะปล่อยให้รัฐบาลโลกนั้นนั่งเฉยๆแล้วก็ดูพวกเรานั้นตีกันเนี่ยนะ สุดท้ายแล้วนายนั้นก็เป็นเพียงแค่คนบ้าที่ต้องการจะช่วยเหลือบาก็เท่านั้น ว่าแต่พวกเรานั้นมาคุยกันหน่อยเป็นไง โดยที่จิกินั้นก็โมโหจัดที่จู่ๆล็อกแล้วก็ฮารานั้นก็มาดื่มเหล้ากันซะงั้น หลังจากนั้นล็อกเขานั้นก็บอกว่ามีบางสิ่งที่เขานั้นจะไม่บอกลูกเรือเด็ดขาดนั่นคือเขาเนี่ยมีชื่อลับที่มันซ่อนอยู่ซึ่งล็อกเขาเนี่ยมีชื่อจริงว่าเดวิดดีซีเบก ฮารานก็เลยสงสัยนะว่ามันเจ๋งขนาดนั้นเลยหรือไง เราก็เลยพูดต่อนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยพยายามลบชื่อตระกูลนี้มาตลอดเพราะว่าต้นตระกูลของพวกเราเนี่ยคือโจรสลัดในตำนานที่มีชื่อว่าเดวี่ดีซีเบก นั่นคือเหตุผลที่พวกเราเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในเงามืดเพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดต่อไป แต่ว่าฉันก็ไม่รู้เป็นโชคดีหรือโชคร้ายลูกชายของฉันนั้นเกิดมาเมื่อ2 ปีก่อน ฉันกลัวว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับอันตรายฉันก็เลยส่งพวกเขานั้นไปที่บ้านเกิดของฉัน ฮารันก็เลยสงสัยนะว่าทำไมล็อกเนี่ยถึงได้มาบอกจุดอ่อนนี้กับเขา ล็อกนั้นก็เลยพูดต่อนะว่าบ้านเกิดของเขาเนี่ยมันคือกอดวาเล่ ฮารันนั้นก็เลยตกใจแล้วก็บอกนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยกำลังพยายามล่อนายไปที่นั่นนะสิ เราก็เลยบอกนะไม่ใช่แบบนั้นตอนนี้ที่นั่นนั้นเต็มไปด้วยเผ่ามังกรฟ้าพวกเขาไม่ต้องการให้ฉันไปที่นั่นแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับพวกเขาเนี่ยนี่คือการคำนวณที่มันผิดพลาดฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกอะไรบางอย่างนั้นดึงดูดมากกว่าราวกับว่ามันเป็นโชคชะตาของฉันพวกมันพลาดที่มาลักพาตัวแจ็คกี้ไปแต่ว่าสำหรับฉันน่ะแค่ลูกเมียหนีไปได้ฉันก็โอเคแล้ว ดูเหมือนว่าโชคนั้นจะไม่เข้าข้างฉันฮารานช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่า ซึ่งฮารานก็ตอบมาเดิมแล้วฉันปฏิเสธ เราก็เลยบอกนั่นสินะ งั้นก็มาสู้กัน แต่ว่าหลังจากนั้นฮารานเนี่ยก็ได้บอกให้เราคนนี้นั้นหยุดแล้วก็ได้เกิดไฟไหม้ที่เรือฮารานในตอนนั้น และก็ได้มีคำอธิบายในทุก3 ปีเผ่ามังกรฟ้านั้นจะเลือกประเทศที่ไม่ได้ขึ้นต่อรัฐบาลโลกซึ่งเป็นสถานที่ที่มีทรัพยากรอยู่มากมาย พวกเขานั้นจะจัดงานล่ามนุษย์และก็สังหารชาวพื้นเมืองจนหมดสิ้น และในวันที่เหตุการณ์กาวาเล่เกิดขึ้นในตอนนั้นมีผลปีศาจมากมายที่เป็นรางวัล ว่ากันว่าที่แกนไลน์เนี่ยมีเกาะสตรีที่สงบสุขซึ่งมันมีอยู่จริงและเธอคนนี้คืออดีตจักรพรรดินีที่อยู่ที่นั่นเธอนั้นถูกยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกใบนี้ เธอนั้นมีชื่อว่าชาคุยาคุ และไม่ว่าเธอนั้นจะกลายเป็นภรรยาหรือกลายเป็นทาสนั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเผ่ามังกรฟ้านั้นก็ได้ตาลุกวาวแล้วก็ได้มีการบอกนะว่า นี่ซัมเมอร์เอาชนะเกมแล้วก็พาเธอมาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเชฟเพิร์ดซะ ซึ่งซัมเมอร์ก็บอกนะไม่มีทางฉันจะทำให้เธอนั้นกลายเป็นทาสของฉัน ส่วนการลิงก็บอกนะว่าเธอเนี่ยจะกลายเป็นภรรยาของฉันต่างหากเพราะฉะนั้นลืมไปซะซัมเมอร์ ส่วนอีกคนก็บอกนะว่าคุณโกะถ้าเกิดว่าเธอเข้าร่วมเนี่ยเราอาจจะได้รางวัลในครั้งนี้ก็ได้นะ ซึ่งในระหว่างนั้นดากอนเนี่ยเจอกับผู้หญิงผมแดงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเธอนั้นบอกนะว่าได้โปรดเถอะพาลูกๆของฉันนั้นออกไปจากเกาะนี้ได้โปรดอย่าปล่อยพวกเขาได้อยู่ในเมืองของเจ้าสัตว์เลวๆนั่น ส่วนในด้านหนึ่งคือแม่หนวดดำที่บอกหนวดดำในวัยเด็กนะว่าทีสลูกจะต้องมีชีวิตรอดต่อไปนะ และในตอนสุดท้ายก็จะได้มีการบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสิ่งพิเศษในการแข่งขันครั้งนี้เพราะวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การไล่ล่าโจรสลัด แต่ว่าหลังจากที่ผ่านมา800 ปีในที่สุดตระกูลเดวี่นี่ก็ถูกค้นพบแล้ว และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ